ดีใจที่คุณกดเข้ามาตอนนี้ ผมโจโจ้นะครับ จากช่อง Mind Heart เมื่อเหตุผลพบความอ่อนโยน บางครั้งเราทำทุกอย่างให้ทุกคน แต่พอกลับบ้าน เรารู้สึกว่าไม่มีใครเห็นเราเลย หรือบางทีนะครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า เวลาเห็นใครบางคนประสบความสำเร็จในเรื่องที่เรากำลังพยายามอยู่ มันจะมีความรู้สึกบางอย่างแล่นเข้ามาในใจ มันอาจจะไม่ใช่ความโกรธ แต่ก็ไม่ใช่ความยินดีทั้งหมด มันเป็นความรู้สึกที่มันจุกๆอยู่ในอก แล้วบางทีเราก็รีบปัดมันทิ้งไปทันที แล้วบอกตัวเองว่า ฉันต้องไม่เป็นคนแบบนี้ ฉันต้องยินดีกับเขา หรือบางทีก็คิดว่า นี่ ฉันเป็นคนขี้อิจฉาขนาดนี้เลยเหรอ เรามักจะถูกสอนว่าความอิจฉาเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นด้านมืดที่เราต้องซ่อนไว้ แต่วันนี้ผมอยากชวนมามองความอิจฉาในมุมที่ต่างออกไปครับ ผมว่ามันคล้ายกับการที่เราไปเจอห้องเก็บของที่เราปิดตายไว้ในใจ พอเราเห็นใครมีสิ่งที่อยู่ในห้องนั้นของเรา เราเลยรู้สึกว่าทำไมถึงเป็นเขาไม่ใช่ฉันล่ะ เราไม่ได้อิจฉาแค่ของนอกกายนะครับ บางทีเราอิจฉาที่เขามีความมั่นใจ อิจฉาที่เขามีความสุขง่ายๆ อิจฉาที่เขามีอิสระในการเลือกชีวิตของตัวเอง ซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราก็โหยหาอยู่ในส่วนลึก ผมเองก็เคยเป็นแบบนั้นนะ ตอนที่เห็นเพื่อนเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แล้วมันไปได้ดีมากๆ ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืนเฉยๆ ทั้งที่ก็อยากเดินไปข้างหน้าเหมือนกัน ผมเคยคิดว่าความรู้สึกนี้มันน่ารังเกียจ จนมานั่งฟังใจตัวเองจริงๆ ผมลองสังเกตตัวเองแล้วเจอว่า ความอิจฉามันไม่ใช่ปัญหา แต่มันคือสัญญาณครับ มันเป็นสัญญาณที่ดังขึ้นมาบอกเราว่า นี่ไง สิ่งที่เธออยากได้จริง ๆ อยู่ตรงนี้ มันกำลังชี้ไปที่สิ่งที่ใจเรากำลังขาดแคลน หรือสิ่งที่เรายังไม่มั่นใจว่าจะเอื้อมถึง
ถ้าเรามองแบบนี้ ความอิจฉาจะไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นทั้งหมด แต่เกี่ยวกับความต้องการที่ไม่ได้รับการตอบสนองในใจเราเอง เรากำลังเงียบเพราะสงบ หรือเพราะกลัวเจ็บอีกครั้ง คำถามนี้ก็ใช้ได้กับเรื่องความอิจฉาครับ เรากำลังรู้สึกไม่ดีกับเพื่อน หรือเรากำลังรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง ที่ยังไม่เป็นอย่างที่หวังกันแน่ ความรู้สึกอิจฉามักจะซ่อนความอ่อนไหวที่สำคัญ สาม อย่างไว้ข้างใน หนึ่ง ความรู้สึกไม่ดีพอ มันคือเสียงกระซิบที่บอกว่า เธอไม่มีทางได้สิ่งนั้นหรอก หรือเธอไม่มีคุณค่าพอที่จะมีมัน พอเราเห็นคนอื่นมี เราเลยไม่ได้แค่รู้สึกว่าเขาได้ไป แต่รู้สึกว่าเขาคู่ควร แต่ฉันไม่ สอง ความกลัวที่จะพลาดโอกาส เรากลัวว่าโอกาสดีๆ จะมีจำกัด เหมือนเก้าอี้ดนตรี พอใครคว้าเก้าอี้ไปแล้ว เราเลยรู้สึกว่าเราจะไม่มีที่นั่งเหลือ ความกลัวนี้มันผลักให้เรามองคนอื่นเป็นคู่แข่ง แทนที่จะเป็นเพื่อนร่วมทาง สาม ความต้องการการยอมรับ บางทีเรายังไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง เลยอยากได้การยืนยันมากขึ้นจากความสำเร็จ พอเห็นคนอื่นได้รับการยอมรับจากสิ่งที่ทำเราก็อยากได้แสงนั้นบ้าง ถ้าเราคืนนี้พูดกับตัวเองได้หนึ่งประโยค เราจะพูดว่าอะไร ผมอยากชวนให้เราพูดกับความอิจฉาอย่างอ่อนโยนว่า ขอบคุณนะที่ส่งสัญญาณนี้มา มันคิดเพราะมันยังไม่มั่นใจว่าจะปลอดภัย นี่เป็นเรื่องปกตินะ เราไม่ได้อ่อนแอ เราแค่ซื่อสัตย์กับสิ่งที่รู้สึก และสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่การกำจัดความรู้สึกนี้ทิ้งไป แต่คือการแกะรอยเข้าไปดูข้างใน เราจะเปลี่ยนจากทำไมเขาถึงมี เป็น ฉันอยากมีสิ่งใดในชีวิตของฉันบ้าง แค่เปลี่ยนคำถาม ความอิจฉาก็จะกลายเป็นแรงผลักดันที่สงบ ไม่ใช่แรงกดดันที่ทำลายตัวเราเอง
จิตวิทยาเชิงอารมณ์บอกเราว่า สมองของเราออกแบบมาเพื่อให้รู้สึกปลอดภัย และความรู้สึกไม่ดีพอหรือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ก็คือการที่สมองกำลังรู้สึกไม่ปลอดภัยในสถานะทางสังคมหรือสถานะของตัวเอง ผมชอบคิดว่าใจคนก็เหมือนผิวน้ำ ยิ่งเราพยายามกดมันให้นิ่ง มันยิ่งกระเพื่อม แต่ถ้าเราค่อยๆ ปล่อยให้มันนิ่งด้วยตัวเอง เราจะเห็นท้องฟ้าที่สะท้อนอยู่ข้างใน ความอิจฉาจะคล้ายกับเสียงเตือนของรถยนต์ที่บอกว่าน้ำมันใกล้หมด เราไม่ได้โกรธรถที่ส่งเสียง แต่เราขอบคุณมันที่บอกให้รู้ว่าต้องเติมอะไร สิ่งที่ต้องเติมคือคุณค่าที่เราให้กับตัวเอง โดยไม่เกี่ยวกับว่าเราไปถึงตรงไหนแล้ว สิ่งที่เราอิจฉาคนอื่น แท้จริงแล้วมันคือแผนที่ที่จะพาเราไปหาคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเอง ถ้าคุณอิจฉาเพื่อนที่กล้าลาออกจากงานมาทำตามฝัน สิ่งที่คุณอยากได้อาจไม่ใช่แค่การลาออก แต่คือความกล้าหาญที่จะซื่อสัตย์ต่อเสียงของตัวเอง ถ้าคุณอิจฉาคนที่ดูมีความสุขกับครอบครัว สิ่งที่คุณอยากได้อาจไม่ใช่แค่ภาพครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่อาจเป็นความสงบภายในใจ และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เราไม่ได้อ่อนแอ เราแค่ซื่อสัตย์กับสิ่งที่รู้สึก และความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนแบบนี้ แปลว่าเรายังรู้สึกไหวอยู่นะ นั่นเป็นของดีนะ ลองวางไหล่ลงนิดหนึ่งครับ แล้วให้ความรู้สึกนี้มันอยู่กับเราอย่างที่มันเป็น ยังไม่ต้องปล่อยก็ได้ แค่รู้ตัวว่ากำลังจับอยู่ นั่นคือก้าวแรก เรากำลังอยากหาย หรือแค่อยากให้มีใครเห็นว่าเรายังเจ็บอยู่ คืนนี้ขอให้เราเห็นความเจ็บเล็กๆ นี้ด้วยความเมตตาครับ
ถ้าเรามองความอิจฉาเป็นเข็มทิศ ไม่ใช่โซ่ตรวน ชีวิตจะเปลี่ยนไปเลยครับ การช้าลงไม่ได้แปลว่าเราถอยหลัง แต่คือการที่เรากำลังปรับเข็มทิศให้ตรงกับทิศทางที่เราต้องการจริงๆ การเยียวยาไม่ใช่การลืม แต่คือการไม่ทำร้ายตัวเองซ้ำด้วยการตัดสินว่าตัวเองไม่ดีพอ
ลองใช้คำถามเปิดมากกว่าคำตอบสำเร็จรูป ถามตัวเองว่า ความโกรธนี้จริงๆ แล้วมันกำลังปกป้องอะไรในใจเราอยู่ ความอิจฉากำลังปกป้องความหวังเล็กๆ ที่ว่า ฉันก็อยากมีสิ่งนี้เหมือนกัน และกำลังปกป้องความอ่อนโยนที่เรามีต่อความฝันของเรา นี่คือกระบวนการเล็กๆ ที่เราสามารถลองทำได้ครับ ยอมรับชื่อ บอกกับตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอิจฉา ชื่อคนหรือเรื่อง อย่าพยายามเปลี่ยนมัน แค่ให้พื้นที่มันอยู่ แกะรอยความต้องการ ถามตัวเองต่อว่า ถ้าฉันได้สิ่งนี้แล้ว ฉันจะรู้สึกอย่างไร เช่น รู้สึกปลอดภัย รู้สึกมีคุณค่า รู้สึกอิสระ หาทางเติมเอง แล้วถามต่อว่า มีวิธีเล็กๆ อะไรบ้าง ที่ฉันจะมอบความรู้สึก เช่น ความรู้สึกมีคุณค่า ให้กับตัวเองได้ โดยไม่ต้องรอให้ได้แบบคนนั้น ถ้าเราอยากได้ความรู้สึกมีคุณค่า เราไม่ต้องรอให้มีรถยนต์คันใหม่ เราอาจจะแค่ทำงานเล็กๆ ให้เสร็จอย่างตั้งใจ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันเก่งที่ทำได้นะ ถ้าเราอยากได้ความรู้สึกอิสระ เราอาจจะแค่เลือกดูหนังที่เราอยากดูจริง ๆ แทนที่จะดูตามกระแส แล้วรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองได้ทันที เราไม่ได้ต้องการของจากคนอื่นเสมอไป เราแค่ต้องการความรู้สึกที่ของเหล่านั้นมอบให้ ซึ่งความรู้สึกเหล่านั้น เราสามารถสร้างขึ้นมาเองได้จากสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน เราอาจยังไม่ให้อภัยตัวเองทั้งหมด แต่วันนี้ให้อภัยได้มากขึ้นนิดเดียวก็ยังดี ที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ว่าเราจะรู้สึกอะไร ไม่เป็นไรเลยนะครับ ถ้าตอนนี้คุณยังทำไม่ได้ทั้งหมด